ทำไมปลามันเชื่องขนาดนี้วะ ดูดิ ขึ้นมากินกับมือทุกตัวเลยทำยังไงให้ปลาเชื่อง ตามมาดูกัน พอดีเห็นแตงกวากำลังให้อาหารปลาครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าทำไมปลาเราเชื่องนัก ถามว่าทำไมเราจะต้องมามองเรื่องนี้กัน หลาย ๆ บ้านเนี่ยมีลูกค้าเนี่ยถามมาค่อนข้างเยอะว่าพี่จะทำไงให้ปลาเชื่องบ้างเพราะพูดตรงนะบางทีเนี่ยเวลาเลี้ยงปลาสวยๆอยู่ในบ้านเนี่ยมันดูสวยงามอย่างเดียวเนี่ยมันก็มันเหมือนมันขาดอะไรบางอย่างแต่ถ้าเกิดสมมุติให้ปลามันมาเล่นกับเราได้เนี่ยมันเหมือนกับเราเลี้ยงสัตว์อะไรเราก็อยากให้ให้มันเข้ามาใกล้ชิดกับเราเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันฮะว่าวิธีการทำให้ปลาเชื่องแบบง่าย ๆทำยังไงนะครับทุกคนทำได้ครับไม่ยากทำไมมันเชื่องขนาดนี้นี่ให้เองทุกวันไหมเนี่ย
ให้ค่ะ ก็เดินมาทีก็ให้ทีค่ะ
เคล็ดลับของความเชื่องนี่คืออะไรอะบอกพี่หน่อยได้ปะมีอะไรนะอันแรกสร้างสภาพแวดล้อมให้ถูกต้องก็คือว่าอ่ะสมมติให้เวลาไหนเวลานั้นตลอดเขาก็จะได้จำได้ว่าโอเคมีคนนะเขาจะได้กินอาหารและอันนี้เขาเรียกว่าสร้างวินัยสร้างสภาพแวดล้อมอันที่สองปลาสีเดียวมาเลี้ยงอย่างที่บอกปลาสีเดียวมันเป็นปลาสายพันธุ์เก่าเป็นปลาคาร์ฟดั้งเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกเขาหาอาหารเองเขาก็เลยไม่ค่อยกลัวพูดง่ายว่ามีอะไรมาเนี่ยคือพุ่งก่อนเพื่อนเขาก็เลยจะพาตัวอื่นมาด้วยอันที่สามพูดง่ายว่าจับอดอาหารอาจจะอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็กล้ามาขอพอกล้ามาขอเนี่ยคราวนี้แล้วค่อยๆให้แล้วก็กลับมาข้อหนึ่งก็คือว่าสร้างวินัยบ่อยๆเขาก็จะรู้แล้วว่าคนมานี่คือจะได้